สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ตำปูม้าพี่น้องตำปูม้าสดๆนี่ต้มงาม มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้แบบน้ำข้นเข้มข้น <laughs> บรรยากาศในมื้อแลงนะครับ เบิ่งทางหลังนี่บ่แม่นทุ่งนาพี่น้องทุ่งหญ้าครับปลูกหญ้าไว้ให้งัว <laughs> มาผักกับผักแก้มนะครับสายบัวหมากถั่วพูไอ้ผักขานะครับหรือว่าชะอมกับอ่าผักบุ้งกับผักกรอบมาแซ่บๆนำบ่าวท้าวบรรยากาศในมื้อแลงมาพี่น้องมามันสิมืดสิค่ำก่อนกินยามมื้อแลงบรรยากาศมันดีเอามามาอุ้ยน้ำพี่น้องเอ้ยเนื้อปูเนื้อปูพี่น้องใส่เม็ดสะตอมันจักหน่อยปะพอพอพอได้กินพี่น้องอืมขาใหญ่มันเอาไว้เอาไว้ทีหลังอืม <laughs> ผักบุ้งนี่อยู่หิมหนองบนผักบุ้งเท้าเครือปลูกไว้ปลูกไว้ทั้งโคกอืมแบบว่าสิว่างได้เลยพี่น้อง <laughs> จักสิเอาตัวใดก่อน โอ้ จวดจากครับ อันนี้คือ มีแต่ยอดอ่อนๆ บิดใส่เลยเลย ปาด เบิ่งพี่น้อง เผ็ดบ่เผ็ด อืม ซาวทั้งผีขึ้นมาพี่น้อง อืม เผ็ดจวดอีหลี <laughs> นี่แหละมันจังคัก ปาด โอ้ คักอีหลีพี่น้อง แบบจวดจ้าดเลย ยิ่งกินอัน กัดกาบมันพี่น้องฮะพี่สมนี่เฮ้ย เผ็ดจวดจ้าดเข้ากันเลย โอ้โห เอาออกข้างไม่นี่พี่น้อง บ่ได้ทิ่มในขาขาปูมัน ใส่กินแต่เนื้อ เนื้อหวานๆพี่น้อง <laughs> สดกินสตอน้ำก่อน บินมาไว้ครับนี่ก็ได้ <laughs> ปาด บ่าวท้าว หน้าแดงหน้าดำเลยบ่าวท้าว โอ้เนื้อปูสดๆเนี่ย มันหวานดีตัวพี่น้อง กินอันนี้หลายๆว่ามันกินสตอเลยพี่น้อง <laughs> มันม่วนยากพี่น้อง อืมหนวดงามๆ บางคนเพิ่นมักมักผัด เอาไปผัดเบิ่งเด้เพิ่นว่า อืมมันสุดตัว เอาไว้เนี่ย บ่ได้ทุบมาพี่น้อง เอาไปจัดการทีหลัง <laughs> อืมสดอีหลีเด้อพี่น้องมัน เปิด โอ้ เผ็ดครับ พี่สุบแดงเลย <laughs> อ่ะ คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ตรวจน้ำนิดหน่อยก่อน เอาเว้ย ป้าโถ <laughs> อู้จวดจัดครับ เอาแซ่บๆฝากพี่ต้นน้องนะครับบรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับค่ำมืดเลยล่ะ นะครับแต่ว่าทั้งมีแสงอยู่ ยังมีแสง ยังพอแนมเห็นนะครับอาจสิว่า โสภาคือตอนกลางเว้นปานใด นะครับมันบ่ชัดแฮงนะครับแต่ว่าก็เห็นอยู่ บรรยากาศนี่คือบรรยากาศจริงนะครับหลายๆท่านเพิ่นว่า เจ้าเฮ็ด ซี จี บ่บ่าวท้าวว่าซั่นเออ บ่าวท้าว <laughs> บ่เคยเฮ็ด ซี จี จักเทื่อพี่น้องเบิ่ง อ่ะ นี่หญ้าพี่น้อง หญ้าก็คือหญ้า ข้างหลัง นี่รกมากก็จะเป็นหญ้าอยู่พี่น้อง เพิ่นก็พี่น้องเพิ่นว่า ต้นไม้คือบ่ติงใบหญ้าคือบ่ติงพี่น้องมันบ่ล่ม <laughs> มันบ่ล่มมันมาสิติงเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้ามันล่มมันก็สิติงอยู่จักหน่อยนะครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลง มันสิมีเสียงเขียดตะแอฮ้อง นะครับแล้วก็สิมีเสียง เขาเอิ้นว่าเสียงหยังล่ะเสียงกระโลงงัวเสียงนกนะครับเสียงโอ้หลายๆเสียงนะครับคือบรรยากาศ อ่า บ้านๆเฮานะครับบรรยากาศอันอยู่ทงอยู่ทาอยู่อยู่ไฮ่อยู่นาถ้า เป็น ตะกี้นะครับเพิ่นก็สิสุมเฟืองนะครับสุมเฟืองให้งัวไล่หินไล่ยุงนะครับเสียงกะโลงงัวก็สิดังโปโลงโปเลงเสียงไก่ก็สิเข้าลกเข้าหั่ง อ่าเสียงนกขันแล้วบางเฮือนเพิ่นเพิ่นเลี้ยงนกหรือว่ามีมีนกอยู่ในบริเวณบ้าน นะครับมันก็สิขันมันก็สิแซวอยู่ปะบรรยากาศดีเอา คลิปนี้นะครับบรรยากาศในมื้อแลงตำปูนะครับใส่สตอเอามาแกมกับอ่าผักขากับผักบุ้งเนี่ย หมากถั่วพูเนี่ยปะเข้าท่าเผ็ดจวดจ้าดอีหลีพี่น้อง นะครับแซ่บๆนะครับได้ปูมาใหม่ๆเพิ่น แบบสดๆเลยนะครับเนื้อหวานขนาดนะครับเอาฝากพี่ตอนน้อง สู่ขุสุคนนะครับสู่หมองสู่บอลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวท้าวก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมาสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากพี่น้องคือเก่านะครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ